กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็อยู่กับผมมืดน้อย ชาแนลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมกะว่าสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งฮังผึ้งนะครับ หรือว่ารังผึ้ง ผึ้งโพรงนะครับ ที่ผมได้เลี้ยงไว้นะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เฮ็ดจั่งใดให้ผึ้งเข้าทุกตู้นะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ แล้วกะผมสิบอกวิธีนะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ สำหรับท่านใดที่ฮู้จักกะแชร์ประสบการณ์ต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคนที่บ่ฮู้จักกะ ผมกะสิได้บอกไว้นะครับ สำหรับมือใหม่ที่สิหัดเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ไปครับ นี่นะครับ สำหรับตู้นี้นะครับ เข้าได้ประมาณเดือนกว่าๆ นะครับ นี่ครับ แต่รังที่สองนะครับ เข้ามาตอนเดือนตุลา ปี 2020 นะครับ ก็คือเข้ามาแล้วย้ายออกไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิแกะออกมานะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดรังนะครับ ว่าทำความสะอาดแล้วก็สิให้รังใหม่เข้ามานะครับ นะครับ มาแกะเบิ่งครับ ว่าข้างในมันสิมีจักดวงนะครับ มา ครับ <laughs> ออกไปแล้วสิมีจักดวงนะครับ โอ้ เต็มเลย โอ้ย เสียดาย เข้าคัก อ๋อ นี่ครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุที่ผึ้งออกนะครับ ก็คือมีผีเสื้อกลางคืนนะครับ หนอนผีเสื้อกลางคืน นี่ครับ นี่แหละครับ คือตัวอันตรายนะครับ เดี๋ยวผมสิทำความสะอาดนะครับ โอ้ มีน้ำหวานแล้ว นี่ ตัวอันตราย นี่นะครับ เวลาทำความสะอาดนะครับ ก็คือต้องเอาออก เอาออกให้เบิดนะครับ ต้องเอาออก บ่ออกเดี๋ยวสิบ่มีมาอยู่ <laughs> นี่ครับ มาเบิ่งข้างในครับ โอ้ มดก็บ่ธรรมดานะครับ ถ้ามดเข้านี่คือจบเลยนะครับ พยายามนะครับ อย่าให้มดเข้านะครับ แล้วก็เอาออก บ่ธรรมดา นี่นะครับ มาเบิ่งครับ ก็คือ อย่าให้มีนะครับ คือต้องเอาออกให้หมดนะครับ ต้องเอาออกให้เบิด อย่าให้เหลือนะครับ ต้องเอาไว้สภาพเดิมนะครับ สภาพใดก็คือสภาพนั้นนะครับ นี่สภาพเก่า แล้วก็เอาเชือกมามัดไว้คือเก่านะครับ เดี๋ยวกันเวลาลมมาฝนมานะครับ จะบ่ได้เปียก ไป เสร็จ ไปเบิ่งฮังอื่นต่อ นี่ครับ ที่ออกไปนะครับ โอ้ย เสียดาย เข้ามาอยู่ใหม่เลย โอ้ย ไปให้เป็ด <laughs> ไปให้เป็ด เนี่ย นี่ครับคือตัวอ่อน เนี่ยครับ คือถ้ามีผีเสื้อกลางคืนมาไข่ใส่ละ เอาเลยละครับ เอาเรื่องเลย แล้วก็ผมสิบอกเทคนิคนะครับ ที่ว่าเฮ็ดจั่งใดให้เข้านะครับ ก็คือหันทางเข้าทางออกนะครับ ไปทางทิศตะวันออก ก็คือว่าถ้าหันไปทางทิศอื่นก็ย้านบ่มานะครับ แต่ที่เวิร์กที่สุดนะครับ คือวิธีนี้นะครับ ผมเลี้ยงไว้เจ็ดกล่อง เข้าเบิดครับ เข้าเบิดซุกล่อง เดี๋ยวมีพีคตอนจบ ก็คือว่าที่ผมภูมิใจที่สุด ที่บ่คาดคิดว่าสิเข้านะครับ ก็คือ อ๋อ บ่บอกอยู่ <laughs> เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกนะครับ คือว่าพีคครับ ผมบ่คิดว่ามันสิเข้านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ไป มาครับ ไป รังที่พีคที่สุดนะครับ มาครับ ก็คือ นี่นะครับ เนี่ย กระติกน้ำนะครับ ผมบ่คิดว่ามันสิเข้านะครับ ผมบ่มีเงินนะครับ บ่มีเงินซื้อไม้มาตีตู้นะครับ นี่คือรังแรกๆ ที่ผมได้ลงมือเฮ็ดนะครับ ก็คือว่าพีคที่สุดแล้วครับ แล้วก็เป็นรังที่ภูมิใจที่สุดนะครับ นี่ครับ เอาแบบง่ายๆ นะครับ งบประมาณก็บ่บานปลายนะครับ บอกเลย โคตรพีค นี่ครับ ก็คือเทคนิคง่ายๆ นะครับ ทางนี้ก็คือทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ทางนี้ทางทิศตะวันตกนะครับ ก็คือเทคนิคง่ายๆ นะครับ แต่ที่ขาดบ่ได้ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือไข่ผึ้งนะครับ คือขี้ผึ้งนั่นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งที่ผมเอาไว้ล่อนะครับ นี่ครับ อยู่นี่อีกหนึ่งรัง อยู่นี่หนึ่งรัง แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขี้ผึ้งครับ ที่ผมได้ล้อมไว้นะครับ นี่นะครับ คือขี้ผึ้งนะครับ ที่ผมหาหลายๆ ปีนะครับ แล้วผมก็เลยมาล้อมไว้นะครับ นี่ครับ แบบง่ายๆ เรียบง่ายนะครับ <laughs> แบบง่ายๆ เลยนะครับ ก็คือหามาได้ เอาไปต้ม เทไว้ ก็คือตกตะกอนแบบนี้นะครับ เอาไปถูกับรังผึ้งนะครับ นี่ครับ เทคนิคง่ายๆ เลยครับ คือที่ขาดบ่ได้นะครับ เป็นตัวล่อนางพญานะครับ ผึ้งงานมาสำรวจนะครับ แล้วก็นี่ครับ คือตัวนี้นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ สำหรับการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกะบ่มีหยังหลายนะครับ ก็คือว่าแชร์ประสบการณ์นะครับ การเลี้ยงผึ้งโพรง ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ติดตามไว้เพื่อคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาไปเปิดสวนโกโก้ก็เป็นได้นะครับ รอติดตามครับ กดติดตามไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ